กินบอ กินไหมเอ่ยกินทุเรียนกับวันนี้ป๊าซื้อทุเรียนกับขนมมาพี่พลอยยังไม่มีกับข้าวเดี๋ยวจะออกไปซื้อกับข้าว ป๊าซื้อทุเรียนกับขนมมาแล้วพี่พลอยอยากกินข้าวมันไก่วันนี้เดี๋ยวหาข้าวมันไก่มากินดีกว่า นึกอยากกินข้าวมันไก่วันนี้ ดูบรรยากาศข้างนอก บรรยากาศข้างนอกดูลำไยลูกใหญ่มากเลยอ่ะดูลำไยลูกใหญ่มากเลยอยากกินลำไยอ่ะ เดี๋ยวต้องขอลำไย <laughs> เดี๋ยวป้าเขาเก็บเราต้องขอโอ้เยอะเลยนะข้างบนเยอะเยอะเลยลูกใหญ่ๆความจริงเก็บได้แล้วนะน่ะอยากกินเดี๋ยวจะขอป้าสัก10 ลูก <laughs> ลูกใหญ่ๆนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะแต่ได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกนะคะฝนตก เมื่อคืน ฝนตกที่กรุงเทพฝนตกหนักนะคะแต่ว่าเมื่อคืนนี้ที่นี่นะคะ No not now not now No no เดี๋ยวมีจะมี อ่ะ eat no problem แหมป๋าซื้อเป็น แต่อยากกินนะถ้าแกอยากกินนะแกก็จะซื้อมาแต่ก่อนแกกินไม่เป็นนะเนี่ยป๋าเนี่ยแต่ก่อนแกกินทุเรียนไม่เป็นหรอก แกกินไม่เป็นหรอกทุเรียนแต่ก่อนเนี่ยพี่พลอยหัดให้แกกิน พอกินเสร็จแล้วเนี่ยติดใจบางทีแกก็ซื้อไม่เป็นเนาะบางทีแกก็ซื้อแบบนิ่มๆแต่วันนี้ก็ยังนิ่มอยู่แต่ก็โอเคใช้ได้อยู่ ไม่นิ่มมากดูสิ ได้อยู่
Jo.
ใช่ไหมโนคอมแพม นะคะเดี๋ยวพี่พลอยก็จะ นี่นะคะมีนี่ขนมที่พี่พลอยชอบขนมตาล ป๋าชอบโอ้ยนะคะโอ้ยนะคะเราก็อดไม่ได้เนาะถ้าแกซื้อมาแล้วเนี่ย ใครโทรเข้ามา แค่นี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยวติดตามทุเรียนด้วยกันเด้อนะคะบ๊ายบายพี่ <laughs>